นำท่านผู้ชมเข้าสู่บริบทชุมชนสองฝักฟังทางกับรายการเบิ่งอีสาน หลังจากที่ได้นำเสนอเรื่องราวประวัติความเป็นมาของอำเภอภูเขียว แล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจใหม่ของอำเภอไปแล้ว คลิปนี้ขอหยิบยกเอาสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมือง ของพี่น้องชาวอำเภอภูเขียว มาเว้ามาเล่าสู่ท่านผู้ชมครับ สถานที่หม่องว่าอยู่นี่ก็คือพระธาตุหนองสามหมื่น ซึ่งตั้งอยู่ในเขตของตำบลบ้านแก้ง องค์พระธาตุสามหมื่นนี่ก็ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของตัวอำเภอ การเดินทางไปตามถนนโยธาธิการชัยภูมิ ช่วงบ้านสว่างจิต พรมเหนือ สอดออกพลครับทางบ้านหนองแซงเลาะหน้าสถานีตำรวจภูธรบ้านแก้งมีระยะทางประมาณ 16 กิโลเมตรครับ หรือว่าสิมุ่งหน้าขึ้นทางด้านทิศเหนือตามทางหลวงหมายเลข 201 ภูเขียวชุมแพก็ได้ครับ ตามที่ในคลิปกำลังพาพี่พาน้องไปอยู่นี่แหละครับ พอมาถึงบ้านหนองสองห้องก็สิมีแยกซ้ายมือเข้าไปบ้านแก้งเข้าไปพระธาตุหนองสามหมื่นตรงแยกหนองสองห้องมองนี่กะบ่แม่นธรรมดาครับจะเลื่อนขึ้นทุกปี คาดว่าอีกบ่โดนกะสิขยายถอดรับกับตัวอำเภอภูเขียวแน่นอนล่ะครับท้องที่ของแยกบ้านหนองสองห้องมองนี้เป็นพื้นที่ของเขตเทศบาลผักปังครับ เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหม่อีกหม่องหนึ่งของอำเภอภูเขียวก็ว่าได้ เห็นเป็นชุมชนตลาดมาโดนแล้วล่ะครับ นับมือกะยิ่งมีการขยับขยาย มีตึกแรมบ้านช่องมีห้องแถวเกิดขึ้น ไปครับพี่น้องมาเข้าไปเลาะบ้านแก้งไหว้พระธาตุหนองสามหมื่นนำกัน พระธาตุหนองสามหมื่นเป็นศิลปะผสมระหว่างล้านช้างล้านนากับอยุธยา เป็นเจดีย์ทรงปราสาทมีลักษณะที่สำคัญคือมีการเพิ่มอาคารจำลองประดับเหนือหลังคาไว้ทั้งสี่ด้าน ส่วนยอดสุดเป็นเจดีย์ทรงระฆังเหลี่ยม ส่วนเรือนธาตุมีจระนำหรือซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูป คล้ายกันกับพระธาตุกองเขาน้อยทางจังหวัดยโสธร ตั้งชื่อพระธาตุตามชื่อของหนองน้ำขนาดใหญ่ ที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของหมู่บ้าน และก็บริเวณใกล้เคียง พระธาตุคือโนนบ้านเก่าก็ยังได้มีการ พบพ้อ เสมาหินสลักนะครับเป็นศิลปะทวารวดีจำนวนหลายแผ่น เพิ่นได้นำบางส่วนมาเก็บรักษาไว้ที่วัด มีอยู่แผ่นหนึ่งที่มีรอยจารึก ได้ถูกนำไปเก็บไว้ที่ ศาลหลักเมือง ของอำเภอภูเขียว ก็เป็นการยืนยันได้ว่าบริเวณนี้เคยเป็นชุมชนโบราณมาตั้งแต่สมัย ทวารวดี จากการสันนิษฐานของทางกรมศิลป์เพิ่นว่าพระธาตุหนองสามหมื่นมีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 22 ซึ่งตรงกับสมัยพระชัยเชษฐาธิราชแห่งราชอาณาจักรล้านช้าง พระธาตุหนองสามหมื่นตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลบ้านแก้งนับว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญอย่างยิ่งของชุมชน เป็นโบราณสถานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหม่องหนึ่งครับ ที่อยากนำเสนอสู่พี่น้อง เป็นสถานที่ที่บ่ควรพลาดอย่างยิ่งครับถ้ามาที่อำเภอภูเขียว ต้องเลี้ยวรถเข้ามากราบพระธาตุให้ได้ครับ ภูเขียวมาบ้านแก้งนี่ก็บ่ไกลครับในรัศมีระยะทาง 20 กิโลเมตร บ้านแก้งปัจจุบันมีสถานะเป็นเทศบาลตำบลครับซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของตำบล ด้านทิศเหนือนี่มีพื้นที่ติดกับเขตตำบลโคกสะอาด อำเภอภูเขียวแล้วก็พื้นที่บางส่วนของตำบลโนนคูนอำเภอคอนสาร ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับพื้นที่ของตำบลผักปัง ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับพื้นที่ตำบลหนองตูม ฝั่งด้านทิศตะวันตก ติดกับเขตตำบลหนองโพนงาม แล้วก็พื้นที่ของตำบลบ้านเป่าอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เมื่อวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2538 ได้มีประกาศจากทางกระทรวงมหาดไทย เปลี่ยนแปลงฐานะจากสภาตำบลบ้านแก้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้ง จนกระทั่งวันที่ 7 กันยายน ปีพุทธศักราช 2554 ได้มีประกาศจากทางกระทรวงมหาดไทย ให้จัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้งเป็นเทศบาลตำบลบ้านแก้ง ตำบลบ้านแก้งแบ่งออกเป็น 17 หมู่บ้านครับก็มี บ้านแก้งหมู่ที่ 1 บ้านหนองดินดำหมู่ที่ 2 บ้านดอนเตาเหล็กหมู่ที่ 3 บ้านหนองแซงหมู่ที่ 4 บ้านโน่นหินแร่หมู่ที่ 5 บ้านลาดหมู่ที่ 6 บ้านหน้าหนองทมหมู่ที่ 7 บ้านโปร่งดินดำหมู่ที่ 8 บ้านโคกสะอาดหมู่ที่ 9 บ้านพุ่มเหนือหมู่ที่ 10 บ้านหน้าหัวแรดหมู่ที่ 11 บ้านหนองแซงน้อยหมู่ที่ 12 บ้านลาดหมู่ที่ 13 บ้านหนองดินดำหมู่ที่ 14 บ้านศิลาทองหมู่ที่ 16 บ้านลาดหมู่ที่ 17 ครับได้นำพี่นำน้องมา เบิ่งบริบทชุมชน ได้มาเห็น ความเจริญของ แยกบ้านหนองสองห้อง ในเขตเทศบาลตำบลผักปัง แล้วก็ได้นำพี่น้องนะครับเข้ามา เบิ่ง พระธาตุหนองสามหมื่นนะครับได้หยิบยกเรื่องเล่า มาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะ สิได้อำลาพาจากละครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ